ก็สวัสดีนะครับวันนี้มานะครับ เกี่ยวข้าวหอมปทุมนะครับ ของ แปลงนัดส้มน้องชมพู่นะครับ วันนี้เจ้าช้างจัมโบ้มาเหมือนเดิมครับ จานนุมาลงแล้วนะครับ วันนี้แปดโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวรอเจ้าของนานะครับ แปลงนี้ก็ สิบแปดไร่นะ เอาเริ่มแล้วครับ เก้าโมงพอดีครับ แล้วข้าวหอมปทุมนะ อันนี้สิบแปดไร่ครับของน้องชมพู่นะ นี่ สายจัมโบ้นะครับ โดยเสียนุนะครับมาจัดให้ครับ บริเวณ นี่เขาเรียกว่า ตอประเสริฐนะครับเลยตอประเสริฐมานิดนึง เดี๋ยวลงรอบแรกก่อนนะครับ เวียนคันนาก่อนนะครับ วันนี้ราคาข้าวก็อยู่ประมาณ หมื่น กว่าๆนะครับราคาใช้ได้อยู่ครับกับข้าวหอมปทุมครับ นาทีนี้ครับถือว่าโอเคครับ จัดให้นะครับทุกวันครับ ไปดูนาปังนะฮะ เดี๋ยว มีแปลงต่อไปครับหมอแนนครับหมอแนน เดี๋ยวลูกพี่เสริมจะมาออกมาจัดให้ครับกับอาจารย์จัมโบ้นะครับ ตัวนั้นปีหกหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจัดให้ตัวนี้ เอ้ยพูดผิดครับตัวนั้นปีหกศูนย์ตัวนี้ปีหกหนึ่งนะฮะ บ้านจัมโบ้นะครับทีมงานเสริมรถเกี่ยว เอ้ยออกมา ก็มาวนรอบคันนานะครับ แปลงนี้มันมีประมาณ หกบิ้งนะครับ ก็อาจารย์นุก็เริ่มวนไปเรื่อยๆครับ ข้าวหอมปทุมนะฮะโอ้โหนี่ ดูออกใบเขียวๆครับแต่รวง เม็ดข้าวเหลืองสวยนะครับ แต่น้าส้มน้องชมพู่นะครับ อาจารย์จัมโบ้ครับมาจัดให้อีกแล้ว เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับ นะครับรถลากมารอนะครับ เนี่ย โดยของพี่แป๋วนะพี่แป๋วมาลากให้นะ นาบิ้งสวยมากเป็นสี่เหลี่ยมสวย ใช้ได้ครับผม น้ำไม่ขาดนะครับที่นี่ สมบูรณ์ดีครับข้าว เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้กันดูกันเรื่อยๆนะครับผม มาครับหนุ่มรถลากของเรา อาจารย์โบนะครับ อืม แอบจอดกันครับ เป็นกันต่อนะครับ นี่ก็เข้าอุ้มที่สามนะครับ นี่บนรถก็จัดไปแล้วสองอุ้มนะฮะ อาจัมโบ้นี่ก็ อุ้มหนึ่งก็ประมาณ สองตันห้านะครับอยู่ประมาณนี้ครับ อาจจะบวกลบไป บ้างนะ โดยประมาณนะ อาจจะหลวมหลวมนิดนึง นี่ก็ แปดไร่นะ ดูกันนะครับ กับข้าวหอมปทุมนะครับ น้ำส้มน้องชมพู่นะฮะ นี่ก็ แถวแรกนะ มีทั้งหมดสามแถวนะครับตอนนี้ สามแถวก็ตอนนี้ ได้ประมาณห้าหกตันนะฮะ เดี๋ยวลองดูกันเรื่อยๆนะครับ กับทีมงานเจ้าช้างจัมโบ้ครับเสริมรถเกี่ยวอุตรดิตถ์นะ นี้พี่แป๋วนะครับมาลากกับ อาจารย์โบนะ พี่เสริมอยู่ทางด้านนู้นนะครับ ถัดไปนี่ประมาณร้อยเมตรนะฮะฝั่งตรงข้ามถนนกันนะฮะ เกี่ยวให้ หมอแนนนะหมอแนน กับเก้าแปดห้านะฮะเดี๋ยวแปลงนู้นเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูต่อนะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปเรานะครับ กับคลิปทำการเกษตรนะครับ เกี่ยวกับ รถเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวโพดนะครับ คลิปทำนานะครับรถไถเดินตาม รถ แทรกเตอร์ครับ ดำดินปั่นนานะครับ เกี่ยวกับการเกษตรโดยทั่วไปนะฮะ ก็จะมีมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับทีมงานเสริมรถเกี่ยวแล้วก็ ช่อง Indy Artman นะฮะยังไงก็ขอให้ท่านกดเป็นกำลังใจ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้นะฮะ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ มีการบรรยายผิดพลาดไปบ้างครับ ขออภัยด้วย ตั้งใจ นำเสนอให้ทุกท่านได้ชมนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเก็บเกี่ยวข้าวนาน้าส้มน้องชมพู่นะครับก็ขอ จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีคลิปต่อไปให้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปต่อๆไปนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับเดี๋ยวเกี่ยวกันต่อครับผม ไปแล้วครับ